มาดูกันต่อกับข่าวนี้คุณผู้ชมเรียกว่า double big surprise ไปเลยค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
อืม
แวะไปกองถ่ายกองละครของคุณยุ้ยจีรนันท์เอมมี่มรกตค่ะกองละครเขาเซอร์ไพรส์ทีเดียวรวบตึงเลยนะ
อ๋อค่ะ เออ
ค่ะ
คะ คือคุณเอมมี่มรกตเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์มาแล้วนะคะ ให้ถ่ายอายุเท่าไหร่
เอมี่มอเหรอ
ไอ้มี่มอ
37
อ๋อเหรอ
ฮะ
เฮ้ยยังสวยอยู่เลย
กำลังจะ คิดว่าสัก 35
นั่นน่ะสิ
ปีนี้คุณผู้ชมจัดงานแบบ New Normal กับครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ น่ารักน่ารักไปค่ะแต่ว่าสามีคุณพี่เจมส์ให้จิวเวลรี่เด้อ
โอ้มีแต่คนสนิท ค่ะ ว้าว
นะคะ แต่นางไม่บอกว่าเป็นใครนะคะรวมไปถึงการกลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบ
อา
3 ปีของนางนะคะ นางบอกว่าสามีไฟเขียวเลิฟซีนได้
ค่ะ
ค่ะ
เลยเพราะว่าเล่นกับพี่บอย
อ๋อโอเค
พิษณุ
อาโอเค
อาหนิงนิรุตนะคะ
เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
รวมไปถึงภาพเซ็กซี่ที่เห็นทั้งหมด
ค่ะ
ฉันเพิ่งรู้
ทำไม
สามีเป็นคนให้ใส่ถ่ายจ้ะ
อื
สามีเขาชอบแบบนี้ชอบให้คุณภรรยาเขาสวยๆแบบนี้
ม ก็ภรรยาเขา
ถูกต้อง
เลย
สวยหุ่นดีขนาดนี้ก็อวดหน่อยเถอะ
ใช
ใช่ไปฟังเสียงสัมภาษณ์เลยค่ะ
่
เพิ่งผ่านวันเกิดไปค่ะก็ปีนี้ก็จะเงียบๆหน่อยเราเป็นคนบอกเองว่าปีนี้ไม่ได้อยากได้อะไรพี่แบบไม่ต้องนะอะไรอย่างเงี้ยขอแบบเล็กๆน้อยๆแค่ปังพอค่ะก็จริงๆก็พี่หนุ่มชอบค่ะคือสามีชอบให้ <laughs> นุ่งน้อยห่มน้อยชอบให้แบบว่าหุ่นดีชอบให้ออกกำลังกายค่ะแล้วก็ encourage อย่างเช่นแบบทุกวันที่เราตื่นมาวิ่งเขาก็จะแบบว่าแบบขยันจังเลยขยันจังเลย
โอ้โห
โอ้โฮสุดยอดเลยเขาบอกว่า
ปัวมาก
ค่ะ
หลังคลอดใหม่ๆนี่คุณเจมส์ถ้าลดน้ำคุณเอมมี่ถ้าลดน้ำหนักได้คุณเจมส์ให้กิโลละแสน
ค่ะ
โอ
เปล่าเออคราวนั้น้น่ะ
ฟาดจริงๆนะคะส่วนของ
ค่ะ
ค่ะ
ขวัญนางไม่บอกนะเป็นใคร